สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงไฟวันนี้ก็มาหน่อไม้ครับ วันนี้เป็นวันที่ 16 มิถุนายน 2565 ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟแล้วครับ
สวัสดีค่ะสาวเจ้ยบ้านหัวหน้าพาเลาะค่ะ
มาครับมาหาหน่อไม้น้ำกันนะครับ
มาหาซับหนอใหม่ค่ะกับน้องต้นน้องก้อนลุยฮ้อนหอนเนาะแดด
ฮ้อนหอนอีหลี
สุดยอดเลยสุดๆเลย ไปผู้ใดสิดังเหินก่อนกัน ไปเบิ้ง
มาครับสิมานมาครับปุ่นทั้งในครับปลาหน่อไม้เฮา
ลุย
ปุ่น อีเมียจ้าไม่กล้าครับไอ้บ้าบีปุ่นปุ่นปุ่น <laughs> หยอกกันอยู่ปุ่น
สวัสดีครับ สวัสดี FC ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟน้ำ
สวัสดีสุภูทุกคน
เย็นสบายพี่น้องมื้อนี้สุดยอดเลย
เย็นสบาย
มามามา
มาพี่น้องมาเมื่อยๆน้ำกัน
นี่ครับทางเขาเนาะครับเนาะที่เป็น อีหยังก่อนนี่ ปลาหน่อไม้ที่บ่ได้มาโดนละครับปลานี่
ผมมีต้นบักดันนะต้น
มีหลายครับอยู่ทั้งใน ต้นบักกะดัน
เอา ยัง อู้คนเราไว้แต่หาหน่อใหม่
นี่ละเมื่อนั้นได้ดอกหนึ่งอยู่นี่ละ <laughs> ทางเขากอไผ่ครับพี่น้องทางเขาปลาไผ่
สิไปทางใดอยู่ค่ะ นะ
เป็นจังไงน้อยแม่เมื่อยบ่
บ่ สู้ เยี่ยม รักนะจุ๊บจุ๊บบ่เมื่อย
บ่เมื่อยครับ
เออได้จะมาได้จะมางัดทั้งงัดงัดทั้งงัด
พลังงานเหลือล้นนี่ดีกัน สุดยอดครับ
เท้าขึ้นยางไปเร็วเสียมา
โอ้ผมก็เลยซับเรา
เบิ่งกอแรกครับ
ที่เราก็ขุด
ฮะ
เราก็ขุด เป็น
พอห้อยก้นซับอะไรกัน
เออนี่เหรอเขา
อ๋อ มีห้อยก้นซับอยู่ครับ ถ้าโดนอยู่ได้ก่อนเบิ่งจากห้อยซับนี่ ลายมืออยู่ ไปหาเทียเล็ดหลอดสายตาเขาเจ้า พอละครับนอแรกของเฮานะครับเนาะ คนครับ หน่อหนึ่งอยู่ทางในพุ่นครับ ใหญ่บ่ก่อนหน่อนั่น
ไม่ใหญ่หน่อ
หน่อต้ม
หน่อต้ม
เมื่อวานต้มไปเอาไปขายแล้วเด้อครับพี่น้องครับ ได้4-5 โลบ่ก่อน
4-5 โล
6 โล มื้อเช้าไหมมื้อเช้าเฮาไปขายแล้วเนาะ4
4โล
โลเนาะ4 กิโลโลละ50 บาทหน่อไม้ต้มพร้อมรับประทานค่าส่ง100 บาทเด้อครับพี่น้องครับถ้าพี่น้อง สนใจอยากสิได้หน่อไม้ต้มเนาะครับเนาะ แต่กะส่งในอันจังหวัดใกล้ๆจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าจังหวัดอื่น มันไกลกะยันมันเสียน่ะนะครับพี่น้อง
มันหลายวันไป
มันหลายมือครับ อยู่ทางในมีใบก่อน
มีหน่อต้ม
อ๋อหน่อต้ม
ต้ม ข้างใน
สับออกมาเลยเด้อ ไปสิมุดบ่ได้ดอกคือนั่น <laughs> แม่จะไม่กล้าเราอยู่ทางหลังลอยอยู่นี่กัน นี่แหละหน่อต้มครับ พี่ก่อนก็แนมเห็นอยู่ฟังพี่ ก็แนมไปเห็นอีกอยู่หน่อหนึ่งมาฟังพี่มา
ข้างนอกอะ
แม่นหน่องามอยู่แนมเห็นแต่ไกลเลย
ตรงไหน
อุ้ย สองหน่อก่อนกอละหน่อ อู้หน่อหนึ่งเห็นบ่พุ่น ตั้งกระโดเลยพุ่น
โอ้สวย
พุ่นครับพี่น้องครับตั้งจุกูอยู่พุ่นอยู่ทางในพุ่นครับ
ครับ ยูพี่
น้องงามไปก่อน
งาม
งาม โอ้ น้องงามเลยครับพี่น้องครับ พออีกหน่อหนึ่งครับอยู่ในอุโมงค์ไกลๆพุ่นเนาะครับเนาะ แล้วเข้าไปเบิ่งนำอีกก่อนครับ อู้นครับพี่น้องตั้งนี่พุ่นครับอยู่ต้นไหนก่อน พี่ครับพี่น้องครับจะเป็นงามคักนอนนี่ ตั้งกูจูอยู่นอบักไงเลยครับ มุดเขามาอย่างดีกัน น้องงามเลยครับพี่น้องครับ ออกมาแล้วครับข้างในมันเป็นอุโมงค์เนาะเป็นถ้ำห้องมุดเข้าไปก้อนนี่แหละปุ่นกองนั่นกอที่ต้นตัดอยู่ทางในพุ่นครับพุ่น
แม่นบ่
อุ้ยแมนอีหลีอ่ะ
นะ
แมน
พุ่น
เกี่ยวค่อยๆขี้ดินผงใส่ตาพี่น้อง
พี่เจแล้วพอนอนนั่งดีละครับพุ่น พี่ก่อน อยู่ตั้งหลังพี่
โอ้ได้ไปสิ
อยู่ในกอพี่ครับพี่
อุ้ย แมน
เดี๋ยว
พุ่นครับคนละฟังกับเอเจครับพุ่น
รอก่อนรอก่อน ไปหามุมเสียม
โอ้ตรงหนอต้น
ลองเนาะ
ให้ห้อยเสียม
นี่
เอา
เห็นบ่เห็นบ่
เอาเห็นแล้วรับได้ยัง
เห็นเสียมือเห็นหยัง
เห็นเสียมแล้วเห็นเงาแล้ว
เอาเด้อผมสิเอาเด้อมันนี่เด้อ
เอา
เอาเด้อ จึก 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 พี่สิงสัน
คือหลายจึกเอาเถอะ ได้ยัง
จึก ได้ครับ นี
โมเมน่ เอามา
อุ้ยจานผ่านเลย
โมเมนนั่งดินเลยนี่
นั่งดินนั่งดินหน่อย
แมน นั่งดินน้อย
บ่
ครับ
อ๋อ
นั่นเห็นบ่ นี่
โอ้ย
วางมือเด้อ
ก่อนโอ้อันนี้ก่อน กล่องกระพุ้เนี่ย
อุ้ยนี่นอเตาบ่ได้
เต่าน้อย
นอนน้อย
เตา
นอหน่อยนั่นแหละนอแก้วนอแก้ว
มีอีกหนอนึง
นี่ครับนอแก้ว
เห็นบ่
งามครับนอนี่
เบื้องหลังช่องน้องต้นกับน้องก้อน
จึก
นี่หนอหนึ่ง
อีกครับนอหนึ่งครับ
จึก
ของคือเต่าเลย
นี่
เอาเลย
เรียบร้อย
เรียบร้อย แม่นเนาะ เนี่ยค่าหักใหม่
สวยงาม
สวยงามหมด
ผมนี่แท่งแม่นพูด
โอ้ถอยออกมา
คุณผ้าเอเจครับไอ้บ้าวิทย์แล้วมาหมุนครับพี่น้อง มาหมุดมาหมุนน้ำกันเด้อครับไป
มาพี่น้องมา อีหยังดึงไปตัวนี้
โอ้ยนี่
เดี๋ยว น้ำ
ของกระเป๋าของน้ำ
เอา โอ้ย
โอ้ยลึก
เอาตอนนั้นแหละ
เอื้อเนาะเอื้อเนี่ยน่ะ
โอ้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 
ไม่ดีหัว
น่ะ
โอ้
มันฆ่ากระเป๋าเด้
พอออกมาทางนอกแล้วแดดจ้าเลยครับบัดนี้
เออ มีข้างนี้ผม
อย่ามาตอนรับเขาเลยไหม
แดดออกมาตอนรับ
นี่ว่าในมุดหาดิ
เฮ้ย
พี่ไอ้บ่าววิทย์แล้วว่าเศร้าผมกัน
แม่งต้น โอ้ มาพี่น้องมาเศร้าโฮม นี่แหละครับ
โอ้ย แล้วก็เศร้า ผมหน่อย
โฮม นี่แหละครับโฮมของแท้พี่น้องเขาต้องอยู่แบบนี้ โอ้ยเห็นมาเขาเดี่ยวต่ำเลย สวงเลยเห็นห่ม
ครับ
เออ
มาเสียมา มันจะยังเห็นมาพอกันบ่เลย
เข้าห่มเลยผมข้าวข้าวครับผม ได้เลยเฮ้ย
โอ้ดูมาได้คนก็หลายๆแล้วพี่น้อง ขายได้
เพิ่งของแม่แล้วได้ครับพูนา โอ้พูนา
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเลยครับพูนา
เยี่ยมเยี่ยมเจ้าใหญ่งัดทางงัดดีได้ สู้เยี่ยมนะ
สู้เยี่ยมครับ มาครับลุยต่อครับ
อืม
งอขึ้นก่อนก่อน
อืม อืม นอน เกี่ยวแป้งเลย
เกี่ยวแป้งเลย
เขาไปทางไหนอยู่
แล้วข้างใน
มาจิล่ะ
คนครับอยู่ตั้งในอีกนอนึงครับว่ามันนอใหญ่เติบเลยเนาะตอนนั้นเลย
หน่อใหญ่
แม่เขามาแม่เขาก็ไปเห็นงูเหรอ
ห้ามไว้ก่อน
งาม งามพลอยเลย
โอ้ น้องงามอีกแล้วครับพี่น้องครับคุณนะ สวยๆเลยครับ
อืมแดงแป๊ดเลย
แดงแป๊บเลยครับ
ผมเหนือดีใจไปเลยว่านอนอะไรนอนนะ
ดีใจพอห้อยคนสับอีกบ่อยๆก่อน
อืม
ก็นี่มื้อที่ว่า ได้หน่อไม้หวายหน่อบักใหญ่หนึ่งครับพี่น้องครับ แล้วก็จงไว้อยู่หน่อหนึ่งใหญ่ไปให้แม่นเสร็จเขาแล้ว
ยังอยู่ นั่นก่อน
ยังอยู่บ่
ได้เปล่า
ฮะ ก็บ่ทันขึ้นอันนี้ปานใดเนาะ
ยังไม่เท่าไหร่
เอาไว้ก่อนครับพี่น้องครับใหญ่ซ่าอยู่ บ่ทันใหญ่ดีปานใดเนาะ สุดๆเลยก่อนแดด
ร้อนมากๆ
ร้อนมากๆครับนี่ก่อนว่า ยอดหนึ่งอยู่ทั้งหลังกอเพิ่นครับพี่น้องครับ
อืม ข้างหลังนะ อืม
นอนหนีบเนาะ
อืม
นั่นละพอได้เกี่ยว
อืม
สุดกออะไรก่อน
อืม
อู้น้ำคนเป็นแม่น้ำแล้วครับ
ชอบอยู่
พอบ่ไหลก่อน
ข้างในมีอยู่ อืม
ว่ามันสีนางดินหรือเปล่านั่นเตานางดินไว้ก่อน
อืม จะกินน้ำก่อนนะ
หน่อใหญ่อยู่เด้อล่ะ
อืมวิน
อื้อหือ
เหมือนไฟเลย
เป็นไง
อืม
เห็นบ่
เหลืองไฟ
ฟังทางคนกะนอนขึ้นก่อนไว้ก่อน
หน่อยอย่าเริ่มต้ม
หน่อใหญ่บ่เริ่มเทิมเลย
อืม นี่ใช่ไหม
อืมอันเนี้ย
ไม่ได้ พร้อมแล้วนะ
อืม
ระวังเลยนะ
เออ
ไป
อืม
สาเล่
มีการนับอีก เอาไปเฮ็ดหน่อไม้เคี่ยนครับพี่น้องครับหน่อขึ้นกอ เอาไปเผาแล้วก็ไปเคี่ยน นั่นก็เอาไว้แต่ไปเฮ็ดหน่อไม้อันอิหยังก็หน่อไม้หมกอะนะครับหมกหน่อไม้หรือเป็นแกงก็ได้แกงหน่อไม้เคี่ยนก็แซ่บคือกันครับ ได้บ่ล่ะอ้าย โอ้อยู่พี่ก็มีหน่อหนึ่งตัว เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
น้ำ อุ้ยน้ำมือ สุดยอด แหนงหน่อยก่อน แหนงแต่ว่าแหนงไงว่ามันนอ
สอง แดงแป๊บ
แดงแป๊บเลย นี่ครับ สร้างไปเกิดขนาด <laughs> ก่อน
นั่นไง
สร้างไปเกิดนั่นก่อนเอาตัดคอนั่นแหละ
ก็ดี
เออแม่นนั่นแหละ
ก็เลยนะ
เออ อ่อน
อ่อน
นอนอยู่ใน
สวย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 ไหมแซว
สวยสวย <laughs> เจ้าก็เฮ็ดตาเป็นตาย้านนะ <laughs> ฝุ่นทั้งใน เอาได้สัมบัละนอนนี่
มาปกปกปก
มันสิหักดี อ๋อดึงออกก่อนบ่ นึกว่าแต่สิดึงนอเลย
ตัดแล้วเมื่อกี้
นึกว่าสิหักเอาเสียดาย
ไม่
มันไปเกิดอยู่ในเพิ่นเด้อครับพี่น้องนอมัน ออกมาละ สวยๆครับ
จ้ะ
หน่อหนึ่งอยู่ทางในพุ่นครับพี่น้องครับกล้องเขาบ่ได้เลย ก่อนเอาออกมาให้เบิ่งนะครับเนาะ เอ้ยหน่อใหญ่เลยมันไว้ก่อน
ใหญ่ๆ น้ำอ้อยเลย อืม เออ
สุดยอดขาวจั๊วะเลยครับนี่ มันมีหน่อหนึ่งอยู่ทางหน้าต้นครับนี่แต่ว่าอันนี้มันอยู่หลังกอไผ่เด้อครับพี่น้องครับข้างเขามันก็ เอ็นหมอบลุกนอนไง <laughs> มันก็ได้เมียบได้ข้านเขามาครับ
ต้องทำทาง
เห็นไปก่อน
นั่นแหละ
เห็นลันปะ ทางเขากับบ่มีหน่อยก่อนเนาะก่อนนั้นไหม พี่ครับพี่น้องครับอัน กอไผ่มัน อันหน่อไม้มันอยู่ปูนพุ่นนี่ทางเขาหูหน่อยๆนี่ครับนี่
อืม อืมอืม อืม อืม สวย
นอขึ้นกอไปก่อน
โอ้
ไอ้ก่อนมันหนอขึ้นกอหนอบ่เริ่มเทิมเท่าข้าใส่เท้าขาเจ้า
นู่น ตามนอน
<laughs> สามหนอโอ้ หนอขึ้นกอครับพี่น้องครับหนอบักใหญ่เลยมัน ทางก่อนเนาะครับเนาะแต่ว่าสิเข้าได้เด้อครับนี่อุ้มนี่
ช้าได้ปลาอะไรมา
ช้าๆได้ปลาเล่มงามบ่มีผู้ใดมาหมดเลยไอ้ก่อน
มันล็อก
มันหก
มีแต่เราเรียนบน
พูดนี่เจครับไอ้บ่าววิทย์เราอยู่ตะหนาปูนอยู่ฝั่งตรงข้ามได้ยินแต่เสียงแล้วอ้อมๆมาเพิ่น นะครับพี่น้องครับในที่สุดเฮาก็ เข้ามาฮอดแล้วนะครับ
นี่
ตัดเลยก่อน
สวยงาม พบ
หน่องามครับ ยังอีกอยู่ทั้งเทิงพุ่นครับพี่น้องพุ่นพี่น้องเห็นบ่ครับ1 2 3นอขึ้นกอแล้วครับพุ่นทั้งเทิง
โอ้ต้น
ฮะ
หน่อใหญ่เริ่มเทิมเลย
น่ะทั้งหลังมีอีกครับพี่น้องครับโอ้จังนอ
มี หนึ่งสอง
สอง
สองหน่อ
สองนอโอ้ เดี๋ยวแต่ไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับต้นกับว่าท่านเห็นด้วยกันล่ะครับ <laughs> มันเข้ายากนะครับ
ทำทาง
พี่ครับเขามาเบิ่งตั้งหลังกอแล้วนะครับเพิ่น ว่าแม่นกอนี่กอเดียวสิเต็มตาสติก่อน ตึ้งอันกอทั้งหลังตึ้งขึ้นกอครับ อันนั้น
นี่
โอ้ย
เอาลมต่ำ
อันใหญ่ครับพี่น้องทายกับทายหยักๆอยู่ในอัน หกๆเนาะ กัดเลย โอ้ยนั่งโดนๆเจ็บขา
เออ
<laughs> โอ้ยเป็น
หมดก็แตกหลัง
หมดกระแตกห้างเก็บขา
เอาไป
บัดนี้สิเอานอขึ้นกอแล้วเด้อครับพี่น้องครับสี่ยอดครับ ยอดใหญ่ๆงามๆเลย
ไปนะ
เอาเลย อุ้ยน้ำ
อันนี้ ไหน
นอบักใหญ่เลยครับนอแหลกครับ ปาด โยนมาเลยกัน โยนมาเลย
มันจากนู้นต้นเห็นไหม โอ้ย
อือหือ
สุดไปเลย
สุดๆไปเลย ออกทางนี้ก็ได้ ออกทางพุ่นบ่
แคบ เอาน้ำมาไปก่อน
มาโยนมาเลย ก็นี่ได้หลายนอหน่อยก่อนเนาะ
เยอะเลย
นี่ครับพี่น้องครับหน่อไม้กอไผ่กอเดียวนะครับนี่
นี่ครับหน่ออยู่ทางไหนก่อน
ออกไปหาเพิ่นแล้วครับพี่น้องครับ ได้กอนั่นกอเดียวจนว่าหล่นกับตาเพิ่นนะ <laughs> ไป ถอยทับแล้วครับเพิ่น พากันออกมาแล้วแดดฮ้อนฮ้อนครับ
อุ้ยเป็นสายเลย
เย็นสบายดีครับ
สู้เยี่ยม
เย็นน้ำ
ไป
กลับบ้านแล้วครับนี่ก็เป็นผลงานของมื้อนี้นะครับนอกจากหมานกันสุผู้สุคนอยู่ครับนี่นะครับผ้าไอเจยผ้าแม่จะไม่กล้าผ้าไอบาวิดเพิ่นมาดุดมาหมุนเมื่อยๆมวนๆครับพี่น้องมื้อนี้แดดสุดยอดอีหลีครับ
โชคเลย
อยากโชว์กันสุผู้สุคนนะแม่นช่วงสงกรานต์นะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เขามาย่างปลาเป็นหมู่ตนกับอีกคนแล้วก็ทีมงานสาวเจบ้านหัวหน้าพาเลาะนะครับขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวจังคอยประกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ